ครับ สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับน้องบีอีกรอบหนึ่ง
พี่พิมพลาดกันหม่ำก็มี
วันนี้อยู่กับผมน้องบีอีกรอบหนึ่งซึ่งอยู่ดีน้องคนนี้ ได้เจ้าบินี่แจสันมาไงเนี่ย ผมก็อยากรู้จังเลย สงสัยว่าน้องเขาน่าจะสุ่มมาเองนะ ขอบใจนะน้องฟานจ๋า ถ้าน้องฟานมาดูคลิปพี่เนี่ยพี่ไม่รู้จะทำไงแล้ว
เอาพี่อัด
ทำไมปล่อยให้น้องเล่นกระดาษขนาดนั้น
น้องฉีกมาตั้งนานแล้วอ่ะ
น้องบีมย่าจะด่า
โอ้ยอย่าอม
เอามานี่ เอามาเดี๋ยวพับ
ผ่านแล้วเนี่ย
Look he pro he made paper.
เฮ้ย
เร็วตรงนั้นแหละ
โทษทีที่หายไปสักแป๊บหนึ่งนะ <laughs> เดี๋ยวผมหาเอาสมบัติมาใช้ก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาแป๊บเดียว
อัดคลิปอยู่ไหมนี่พี่
อยู่สิ วันนี้ผมจะมาเล่น Special Episode 1 เพราะ
เยอะ
เดี๋ยวผมจะเก็บตังค์ให้ดูว่าผมจะเก็บตังค์ได้เยอะแค่ไหน
เล่นด้วยไหม เฮ้ยได้เสื้อแล้ว ได้เสื้อแล้วเว้ย อัดดูไหมนี่พี่
อัดอยู่ดิ
อู้เสียดายว่ะ
โอ้ยเกือบชน
เฮ้ย
Go to the farm go with right with my mom everyone
โอ้
Go then get out right. มาวินไอ้ที่ แฟน
โอ้ยพลาดหัวใจจนได้ ผมว่าจะมาเล่นสักกี่รอบดีผมว่า2รอบก็พอแล้วมั้ง
5 ล้านรอบไหม
โอ้ยกุญแจมีแค่3อันเอง
เอาเหรอ
ถ้า5ล้านรอบ <laughs> โอ้ยเกือบตกโอ้รอดได้ไง ผมว่าน่าจะมาเล่น2รอบ กล่องรู้ฉันอยากได้นี่ไง โอเค
ไว้ไว้หัวแตก อย่ายิงน้องสิ
คุณผู้ชมครับ ผมเปิดเจ้านี่นาผมได้กุญแจมารอบหนึ่งแล้วผมก็เปิดรอบสองผมได้เจ้าสมบัตินี้มาส่วนรอบสามผมได้หัวใจ80 ดวง
จะลุมกูไปทำควยเลย อัลลาเบลาซีลา
เฮ้ย
กิน
<laughs> ขอโทษที่มีสีก็นะเพราะว่ามีเด็กคนหนึ่งอยู่ที่บ้านผมอยู่
ถ้าพูดว่าเด็กกระโปรงแล้วจะใส่เลยนะ
เดี๋ยวกลับมาต่อเลยดีกว่าเนาะ
อัดอยู่ไหมนี่
ยังอัดอยู่
เห็นหน้าพี่ไหม
ไม่พอพี่ไม่ได้เปิดโหมดกล้อง
ใครมีชุดนี้คือตำนานโอ้ ไม่มี ผู้ชายทำผู้หญิงทำ เป็นบ้านพี่
โอ้ยผมเก็บหัวใจได้ไม่หมดอ่ะโอ้โหเสียดายจุง อุ้ยกล่องทองได้อยู่มั้ง
เฮ้ยเวท
อาจจะมีกระตุกตอนที่ผมอัดคลิปอยู่นะ <laughs> เพราะว่าเครื่องผมก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นหรอก อุ้ย2 นิ้วไม่ติดเฉยเลย โอ้ยเต็มเต็มอัดเต็มเต็มดอกนี้ โอ้โหไปไม่ทันเลย รอบแรกผมได้ประมาณสัก16,000แต่รอบนี้ได้13,000เกือบ4,000เลยไหม14,000เลยไหมล่ะ ส่วนถามว่าทำไมน้องคนนี้อยู่ดีน้องคนนี้เขาได้สุ่มถึงได้เจ้าสัตว์เลี้ยงของคุกกี้หมาฝรั่งมาเนี่ย มันคือมินิแจ๊สสัตว์เองครับ น้องเขานี่โชคดีไปไหนนี่ <laughs> เอาเป็นว่าผมขอไว้แค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ เดี๋ยวเอาไว้ถ้าอยากให้ผมเล่น episode ไหนก็บอกกันมาได้เลยในคอมเมนต์เลยนะ บ๊ายบาย จุ๊บ